มาพี่มาพี่มื้อนี้เถ้าแก่กี้สิเฮ็ดเมนูอันนี้ให้ลูกน้องกินอีกแล้ว
บ่ครับ
วันนี้ทุกคนถ้าเบิ่งคลิปจบ ทุกคนจะได้เทคนิคการทำหมี่กรอบมาม่าราดหน้ามันจะเป็นแนวไหน
มีกรอบมาม่าราดหน้าเอา เป็นแนวไหนบัดนี้ว่าจังสั่น
อยากรู้บ่ ลงไปเลย เอาบ่ต้องลวกอันนี้เด้อ
ตดด้วยกันอันเสียจังไหนคะตดตดสุด
เออนี่ไงเบิ้งนี่ไงเบิ้ง นี่ <laughs> คือเป็นอยากลายบ่
เป็นน้ำ เทหมดเลย
ใส่อันนี้วัน
แม่นครับคือใส่หม้อครับเอาเทเลยบ่ครับ
อันนี้
โอ้
เอาไปทอด
โอ้
เห็นไหม
นั่นนี่นั่นนี่มัน
โอ้นั่นเด็กดังก๊อบแก๊บ
เห็นไหม
อ๋อมันเริ่มแข็งแล้ว
ก๊อบแก๊บแล้ว
เห็นไหม
อ๋อนั่นดิ
นี่เห็นไหมนี่
โอ
โอ
โอ้มันจะเป็นแบบนี้
้
นี่
ว้าวได้แล้ว
โอ้
ได้หลายกว่าเก่า
บักหลาย
ปาดเอียงไปจังสันค่ะมันสิ
ไหนคือเอียงมีดครับ
หืม
บาดมือได้ค่ะนั่น
จังเฮ็ด อุ้ย
แต่เขา
หยาบอ๋อ
แมน คือ
ต่อครับบัดนี้
กระเทียม
กระเทียมแห้งดีครับแม่น
ให้หยาบๆให้หยาบเพราะมันต้องบดละเอียด
ค่ะ
แป้งมัน
เอาแป้ง
เอาใส่แป้ง
ขาดไม่ได้เลย แป้งมันไม่ใช่ในน้ำมันเหนียว
โอ้ต้องคนแม่นบ่ครับ
ต้ม
โอ้เจียวกระเทียม
โอ้หมูล้วนเลยบ่
เครื่องปรุงมันจะได้เข้าเนื้อ
อ๋อ
ผงปรุงรสผงปรุงรส ไม่เห็นหลายนะมันต้องใส่หลายนะ
แม่นครับ
ผงนัว ตุ่ม นี่ซีอิ๊วซีอิ๊ว แต่มันหอย
น้ำมันหอย
มันหอยก็ใส่
อันนี้
เต้าเจี้ยวนะ
แม่น จั่วเลย
โอ้หอมหรอกป้าบ่ที่นี่
เร่งไฟเลยไปกัน เห็นไหม หมู
ลงเลยบ่ครับ
ใส่ลงเลยบ่
ฮะ
สร้างว่า
อืม อืม
โอ้โอ้เอาน้ำใส่
อืม
โอ้
ลงไปเลย
ผักลงไปแล้วนี่นะ
อุ้ยหอม
นี่นะ ค่อยๆใส่นะ
เฮ็ดไปน้ำข้นไปน้ำ
เห็นเป็นยังครับคือค่อยๆแซ่บ้แท้อุ้ยอยู่คืออยู่ในร้านเลยไหมครับ
แล ว
ก็เป็นแต่เสีย
นี่แหละแบบบ้านๆของเราเลย
โอ้หูสูตรแล้ว โอ้แต่แซ่บนะครับ
นี่เห็นไหมนี่
ว้า
โอ้ย
โอ้
ปรุงได้แบบนี้
ครับ แม่นแกก็เฮ็ดแต่อันแนวดีๆให้กิน
อืม
ครับยั่วๆอืม อืม อืม อืม